สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแนวคิดของ บุคคลสำคัญมากนะครับในประวัติศาสตร์จีน คือคำสอนของท่านเนี่ยยังคงมีอิทธิพลอยู่เสมอเลย แม้ว่าจะผ่านมา2,500 กว่าปีแล้ว
ค่ะ นานมากจริง
เรากำลังพูดถึงขงจื๊อหรือที่ฝรั่งอาจจะเรียกว่า Confucius แต่ถ้าชื่อที่คนจีนเรียกกันก็คือคงฟูจือ ซึ่งก็คือท่านอาจารย์คงนั่นเองครับ
ๆ ค่ะ ท่านอาจารย์คง
ในการคุยเจาะลึกกันวันนี้เนี่ยเราก็มีข้อมูลจากหลายแหล่งเลยนะครับ มีทั้งจากหนังสือคลาสสิกเลย ประวัติศาสตร์ปรัชญาจีนโดยสังเขปของท่านฝงโยหลาน
อืม เล่มนี้ดีมากค่ะ
ครับ แล้วก็มีเนื้อหาจากวิดีโอที่เขาสรุปแนวคิดหลักๆ ไว้ได้น่าสนใจดี แล้วก็มีจากบทสนทนาอื่น ๆ ที่เล่าถึงชีวิตท่าน แล้วก็ทำไมคำสอนยังอยู่รอดมาได้จนทุกวันนี้
ค่ะสำหรับเป้าหมายของเราในการคุยกันวันนี้ก็คือ อยากจะเจาะลึกทำความเข้าใจกันจริง ๆ ค่ะว่าขงจื๊อคือใครกันแน่ แล้วแนวคิดหลักๆของท่านเนี่ยมันคืออะไร และคำถามที่แบบว่าน่าคิดมากๆเลยก็คือทำไมปรัชญาที่ฟังดูเหมือนจะเก่ามากแล้วเนี่ยถึงยังสำคัญอยู่ยังเอามาปรับใช้ได้ แม้แต่ในโลกยุคดิจิตอลที่มันหมุนเร็วขนาดนี้
ใช่ครับ น่าคิดมาก
อะไรคือแก่นจริง ๆ ที่ทำให้คำสอนมันเป็นอมตะขนาดนั้น วันนี้เราจะมาลองพิจารณากันดูค่ะ
น่าติดตามมากครับ โดยเฉพาะถ้ามองย้อนไปที่จุดเริ่มต้นของท่านเลย คือท่านเป็นแค่ ครูเร่ร่อนที่ดูเหมือนจะไม่ประสบความสำเร็จทางการเมืองในยุคของท่านเองเลยนะ
ใช่ค่ะ ไม่ได้ตำแหน่งใหญ่โตอะไรเลย
แต่ทำไมถึงกลายมาเป็นเสาหลักทางความคิดที่ยิ่งใหญ่ของอารยธรรมจีนได้ขนาดนี้ อ่ะ ลองมาเริ่มแกะรอยกันเลยครับ เริ่มที่ภาพรวมๆก่อนนะครับ ข้อมูลที่เรามีเนี่ยชี้ว่าจริง ๆ แล้วขงจื๊อท่านไม่ได้ตั้งใจจะตั้งศาสนาอะไรขึ้นมาใหม่เลย
อืม ไม่ได้จะสร้างศาสนา
ครับ สิ่งที่ท่านมุ่งมั่นจริง ๆ คือการฟื้นฟูหรือตีความทำให้ธรรมเนียมปฏิบัติเดิมๆของราชวงศ์โจวซึ่งเป็นยุคก่อนหน้าเนี่ยมันกลับมาชัดเจนเข้มแข็งอีกครั้ง
โอ้ คือเหมือนกับจะรื้อฟื้นของเก่าที่ดีงามให้กลับมา
ประมาณนั้นเลยครับ เพราะท่านมองว่าสังคมตอนนั้นมันแบบว่าเสื่อมถอยไปเยอะแล้ว ขาดหลักการขาดการยึดเหนี่ยว
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วเส้นทางของท่านก็ไม่ได้ง่ายเลยนะคะ คือหลังจากที่ไม่ค่อยได้รับการยอมรับหรือได้ไม่ได้ตำแหน่งอะไรที่บ้านเกิดที่แคว้นหลู่เนี่ย ท่านก็เลยตัดสินใจพาศิษย์ออกเดินทาง
อ๋อ ออกเดินทาง
ค่ะ เดินทางรอนแรมไปตามแคว้นต่างๆ เยอะมาก เพื่อที่จะไปเสนอแนวคิดสำคัญสำคัญของท่านอย่างเช่น เหริน
ครับ เหริน
ค่ะ ซึ่งก็คือแก่นของคุณธรรมความเมตตาความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ แล้วก็มีหลี่
หลี่
ค่ะ คือพวกจารีตแบบแผนพิธีกรรมที่เหมาะสม ท่านก็เอาไปเสนอพวกเจ้าผู้ครองแคว้นต่างๆ แต่ก็เจออุปสรรคเยอะค่ะ ทั้งความลำบาก ทั้งการถูกปฏิเสธ หรือบางทีก็ไม่เข้าใจเจตนาของท่าน
โอ้โห แต่ตินจะเจอเหลือเรื่องยากๆขนาดนั้น ก็ดูเหมือนว่าความมุ่งมั่นท่านไม่เคยลดลงเลยนะครับ มีเรื่องเล่ามีคำพูดที่สะท้อนความเป็นครู ความเชื่อมั่นในเรื่องการศึกษามาก
ค่ะ มีค่ะ
ๆ ท่านเคยพูดทำนองว่าแบบต่อให้ไม่มีใครฟังข้าพเจ้าก็จะสอนต่อไป เพราะว่าการศึกษาเนี่ยคือรากฐานของการเปลี่ยนแปลงจริง
โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ
ๆ แม้ว่าตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่ ผลลัพธ์ทางการเมืองอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คิด แต่พอมาดูในประวัติศาสตร์แล้วเนี่ย ท่านได้รับการยกย่องมากๆว่า เป็นนักปฏิรูปความคิด เป็นครูของแผ่นดินอย่างแท้จริงเลย
ค่ะ ชัดเจนมาก ทีนี้เราลองมาเจาะลึกลงไปที่ตัวแก่นความคิดของขงจื๊อกันบ้างนะคะ ตรงนี้น่าสนใจมาก เพราะว่าแนวคิดท่านเนี่ยถูกมองได้หลายแบบจริง
ครับ ยังไงบ้างครับ
ๆ คือบางคนก็มองว่าเป็นปรัชญาชีวิต บางคนก็มองในเชิงศาสนานะคะ ถึงแม้จะไม่ได้มีองค์กรมีพิธีกรรมแบบศาสนาที่เราคุ้นๆกัน
อ๋อ
บางคนก็ไปเน้นที่มิติของจริยธรรมทางสังคม หรือกระทั่งมองว่าเป็นอุดมการณ์ทางการเมืองก็มี คืออาจจะเรียกว่าเป็นเหมือนกับวิธีการคิดการใช้ชีวิตที่มันครอบคลุมไปหมดเลยค่ะ
โห กว้างมาก
ค่ะ รวมไปถึงเรื่องการเคารพบรรพบุรุษ แล้วก็มุมมองทางศาสนาที่เน้นมนุษย์เป็นศูนย์กลาง เน้นบทบาทความรับผิดชอบของคนเราเนี่ยแหละค่ะ
เป็นมุมมองที่กว้างจริง ๆ ครับ แล้วถ้าจะหาจุดร่วมหรือหัวใจสำคัญเนี่ย อาจจะต้องย้อนไปที่ความเชื่อพื้นฐานเกี่ยวกับธรรมชาติของมนุษย์เลยไหมครับ
ใช่เลยค่ะ
เหมือนกับว่าขงจื๊อท่านเชื่อว่า โดยเนื้อแท้แล้วเนี่ย ธรรมชาติของคนเรามันดีงามอยู่แล้ว
ค่ะ อันนี้เป็นแก่นเลย
ทุกคนเกิดมาพร้อมกับศักยภาพที่จะดีงาม มีความรู้สึกสงสาร เห็นอกเห็นใจคนอื่น มีความละอายเวลาทำผิด แล้วก็มีเมล็ดพันธุ์ของสิ่งที่เราเรียกว่า เหรินคือความเมตตา อี้คือความถูกต้อง แล้วก็ปัญญา รอการบ่มเพาะอยู่
ค่ะ แต่ถึงแม้จะเชื่อว่าพื้นฐานเราดีงามมาเนี่ย ขงจื๊อก็ไม่ได้มองโลกสวยจนเกินไปนะคะ ท่านก็ยอมรับว่าปัจจัยภายนอกต่างๆ เนี่ย สภาพแวดล้อม คนที่เราคบ หรือสิ่งยั่วยุต่างๆ มันก็ชักนำให้เราหลงผิดทำเรื่องไม่ดีได้เหมือนกัน
ครับ จินครับ
นี่เลยเป็นเหตุผลสำคัญที่ท่านเน้นมากๆ เรื่องการศึกษา แล้วก็การฝึกฝนขัดเกลาตนเอง
อ๋อ การศึกษา การฝึกฝนตนเอง
ค่ะ ท่านมองว่าสองอย่างนี้เป็นเครื่องมือสำคัญ เป็นกระบวนการที่จะช่วยให้เราเอาชนะด้านที่ไม่ดีในตัวเอง แล้วก็รักษาพัฒนาความดีงามเดิมที่เรามีอยู่ให้มันแข็งแรงขึ้น
การฝึกฝนตนเองที่ว่านี้ก็ต้องมีแนวทางที่ถูกต้องด้วยใช่ไหมครับ ที่ท่านเรียกว่ามรรควิธีหรือ the way
ใช่ค่ะ ต้องมีแนวทาง แล้วการจะเดินตามทางนี้ได้ก็ต้องอาศัยการบ่มเพาะเหริน หรือความเป็นมนุษย์ ความเมตตาเนี่ยเป็นเหมือนเข็มทิศนำทาง
ถูกต้องครับ เหรินเป็นตัวนำ
เพราะเมื่อเชื่อว่าทุกคนมีจุดเริ่มต้นที่ดีอยู่แล้ว หน้าที่ของเราก็คือต้องคอยดูแล เอาใจใส่พัฒนาสิ่งดีๆ นั้นให้มันโตขึ้น ไม่ใช่ปล่อยให้ปัจจัยภายนอกมันมากลบฝังไปค่ะ แล้วแนวคิดเรื่องการฝึกฝนตนเองเนี่ยก็นำไปสู่เป้าหมายที่ถือว่าเป็นอุดมคติสูงสุดเลยในปรัชญาขงจื๊อ ก็คือการพยายามพัฒนาตัวเองให้เป็น จุนจือ
จุนจื่อคำนี้ได้ยินบ่อยครับ มันแปลว่าอะไรนะครับ
ค่ะคำนี้จริงๆ แปลได้หลายอย่างนะคะ อาจจะหมายถึงสุภาพชน หรืออารยชน หรือผู้มีคุณธรรมสูงส่ง คือเป็นภาพของคนในอุดมคติที่ขงจื๊ออยากให้ทุกคนพยายามไปให้ถึงจุดนั้นนะคะ
อ๋อ ครับครับ แล้วการจะเป็นจุนจื่อได้เนี่ย ต้องมีคุณสมบัติอะไรเด่นๆบ้างครับ เดาว่าเหรินต้องมาก่อนเลยหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ เหรินนี่คือแกนกลางเลยสำคัญที่สุด อย่างที่เราคุยกันตะกี้นี้ เหรินก็คือภาวะของความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ความเมตตาความเห็นอกเห็นใจคนอื่นจริง ๆ ความรักเพื่อนมนุษย์
ครับ
ขงจื้อชี้เลยนะคะว่านี่แหละคือสิ่งที่ทำให้คนเราต่างจากสัตว์อื่นชัดเจนที่สุด คือความสามารถที่จะรับรู้เข้าใจความรู้สึกทุกสุขของคนอื่นได้
การมีเอมพัตตีนี่เอง
ใช่ค่ะ Empathy นั่นแหละค่ะ นอกจากเหรินแล้ววะคะ อีกเสาหลักหนึ่งของคุณธรรมที่สำคัญมากๆสำหรับจุนจือก็คืออี้ค่ะ
อี้
ค่ะ อี้นี่คือเรื่องของความถูกต้อง ความยุติธรรม การรู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำในสถานการณ์ต่างๆ การตัดสินใจโดยยึดหลักการ ไม่ใช่ดูแค่ผลประโยชน์ส่วนตัว
อ๋อ คือยึดความถูกต้องเป็นหลัก
ค่ะ ขงจื้อเปรียบเทียบเลยว่าจุนจือเนี่ยจะยึดมั่นในความถูกต้อง แต่คนที่คุณธรรมยังร้อยอยู่ หรือที่เรียกว่าเสี่ยวเหรินเนี่ยอาจจะคิดถึงแต่กำไรผลประโยชน์เฉพาะหน้ามากกว่า
อืม ก็น่าคิดนะครับ
ค่ะ ท่านเชื่อว่าพฤติกรรมที่มีจริยธรรมจริงๆเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อเราให้ค่ากับหลักศีลธรรมเนี่ยสูงกว่าความต้องการส่วนตัวหรือผลประโยชน์อื่น
ประเด็นเรื่อง E กับผลประโยชน์นี่ก็น่าคิดนะครับ ในโลกจริง ๆ การยึดความถูกต้องบางทีมันก็อาจจะทำให้เราเสียเปรียบทางธุรกิจหรือการเมืองได้เหมือนกันนะ
ๆ ใช่ค่ะ เป็นความท้าทายเลย
การหาจุดสมดุลตรงนี้คงยากน่าดู แล้วที่น่าสนใจไปกว่านั้นอีก คือการฝึกฝนคุณธรรมพวกนี้เนี่ย มันไม่ใช่ทำเพื่อตัวเองแล้วจบไปแค่นั้น
ค่ะ ไม่ใช่แค่นั้น
ขงจื้อเน้นว่ามันต้องส่งผลออกไปข้างนอกด้วย มีคำสอนสำคัญในหลุนอือ หรือบันทึกคำสอนของท่าน ที่บอกประมาณว่า ผู้มีคุณธรรมสมบูรณ์เนี่ย เมื่ออยากจะตั้งตัวเองให้มั่นคง ก็ต้องช่วยคนอื่นให้ตั้งมั่นด้วย พออยากจะพัฒนาตัวเองให้ก้าวหน้า ก็ต้องช่วยคนอื่นให้พัฒนาก้าวหน้าไปด้วย
โอ้โห ลึกซึ้งมากค่ะ
ครับ มุมมองนี้มันต่างจากการมองแค่ตัวเองจริง ๆ นะครับ มันคือการผูกความสำเร็จของเราเข้ากับการช่วยคนอื่นไปด้วยเลย
ใช่เลยค่ะ ประเด็นเรื่องการขยายคุณธรรมออกไปสู่คนอื่นเนี่ย มันก็เชื่อมโยงโดยตรงเลยนะคะ กับความสำคัญของการเรียนรู้และการปฏิบัติในมุมมองของขงจื้อ
ครับ
ท่านให้ความสำคัญกับการเรียนรู้มากๆ แล้วก็เชื่อว่านี่แหละคือสิ่งที่สร้างความแตกต่างระหว่างคนเราได้จริง ๆ มีคำพูดที่คมคายมาก แล้วก็ยังจริงอยู่เสมอเลยคือ โดยธรรมชาติแล้ว คนเราคล้ายๆกัน แต่โดยการปฏิบัติฝึกฝนนี่แหละ ที่ทำให้คนเราแตกต่างกันไปไกล
โอ้โห ชัดเจนเลยครับ
ค่ะ การเรียนรู้จึงไม่ใช่แค่รับข้อมูลเฉยๆ แต่เป็นกระบวนการเปลี่ยนแปลงตัวเองเลยค่ะ
ทำให้เห็นภาพชัดขึ้นเลยครับว่า การเรียนรู้ในมุมของขงจื๊อเนี่ย มันมีเป้าหมายชัดๆ อยู่ 2 อย่างหลักๆ เลย
ค่ะ มีอะไรบ้างคะ
1 ก็คือ เรียนเพื่อขัดเกลาตัวเอง พัฒนาคุณธรรมข้างใน มุ่งสู่ความเป็นจุนจือ
ค่ะ พัฒนาตนเอง
และ 2 ซึ่งสำคัญไม่แพ้กันเลย คือพอพัฒนาตัวเองได้ระดับหนึ่งแล้ว ก็ต้องเอาความรู้ความสามารถคุณธรรมนั้น ไปใช้เพื่อรับใช้ประชาชนและบ้านเมือง
อ๋อ ต้องนำไปใช้ประโยชน์ต่อส่วนรวมด้วย
ครับ การช่วยสังคมไม่ใช่ทางเลือก แต่เป็นเหมือนกับพันธะทางศีลธรรมเลย ของผู้ที่เรียนรู้ฝึกฝนตัวเองมาดีแล้ว
มีอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็อาจจะต่างจากแนวคิดตะวันตกชัดเจนหน่อยก็คือ มุมมองเรื่องตัวตนค่ะ
ตัวตนยังไงครับ
คือในปรัชญาขงจื๊อเนี่ยไม่ได้มองว่าตัวตนของเราเป็นสิ่งที่แบบว่าแยกขาดออกมาเดี่ยวๆและสมบูรณ์ในตัวเอง
อ๋อ ไม่ได้เป็นปัจเจกโดด
ใช่ค่ะ แต่กลับมองว่าตัวตนของเราเนี่ยมันก่อร่างสร้างขึ้นมา แล้วก็ดำรงอยู่ภายในเครือข่ายของความสัมพันธ์ต่างๆ เริ่มจากวงเล็กสุดคือครอบครัว แล้วก็ขยายไปชุมชน สังคม รัฐ
ๆ ครับ ครับ
ความสัมพันธ์พวกนี้ไม่ใช่แค่ฉากหลังนะคะ แต่เป็นส่วนสำคัญที่กำหนดเลยว่าเราเป็นใคร หล่อหลอมคุณค่าจริยธรรมของเรา ดังนั้นการเติบโตทางศีลธรรมในมุมของขงจื๊อเนี่ย ก็เลยหมายถึงการขยายขอบเขตของความห่วงใย ความรับผิดชอบ พันธะทางจริยธรรมที่เรามีต่อคนอื่นให้มันกว้างออกไปเรื่อยๆ ไม่ใช่การมุ่งเน้นความเป็นตัวของตัวเองที่แยกขาดจากสังคม
เข้าใจเลยครับ เป็นมุมมองที่น่าสนใจมาก พอขงจื๊อท่านไม่อยู่แล้วเนี่ยคำสอนมรดกทางความคิดเหล่านี้ มันถูกส่งต่อขยายผลไปทางไหนต่อครับ
ค่ะ เรื่องราวตรงนี้ก็น่าสนใจมากค่ะ คือหลังจากที่ท่านเสียชีวิตไปแล้ว เหล่าศิษย์เอกของท่านก็ได้ช่วยกันรวบรวมคำสอน บทสนทนา หรือเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่จำกันได้ มาบันทึกไว้เป็นระบบเลยค่ะ ในหนังสือที่ต่อมารู้จักกันในชื่อหลุนอี่ว์หรือ The Analects
อ๋อ หลุนอี่ว์คือบันทึกคำสอนนี่เอง
ใช่ค่ะ ซึ่งกลายเป็นตำราหลักเล่มสำคัญเลยของสำนักขงจื๊อ แล้วจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆ ก็มาถึงในสมัยราชวงศ์ฮั่นค่ะ ประมาณสัก2ศตวรรษก่อนคริสตกาล
ครับ สมัยฮั่น
ค่ะ ตอนนั้นจักรพรรดิองค์สำคัญเลยคือพระเจ้าฮั่นอู่ตี้ ท่านทรงประกาศให้แนวคิดของขงจื๊อเนี่ยเป็นเหมือนอุดมการณ์หลักของรัฐเลย แล้วก็เป็นแนวทางในการปกครองแผ่นดินอย่างเป็นทางการ
โอ้โห กลายเป็นหลักการปกครองเลย
ใช่ค่ะ นั่นคือจุดเปลี่ยนสำคัญเลยที่ยกระดับแนวคิดขงจื๊อจากแค่สำนักปรัชญาหนึ่ง ให้กลายเป็นรากฐานทางวัฒนธรรมการปกครองของจีนไปอีกเป็นพันๆปีเลยค่ะ
แล้วระบบสอบเข้ารับราชการที่ดัง ๆ อย่างสอบจองวนล่ะครับ เกี่ยวข้องกันไหม
เกี่ยวข้องโดยตรงเลยค่ะ ระบบการสอบคัดเลือกข้าราชการหรือสอบจองวนที่ใช้กันมานานมากๆเนี่ย เนื้อหาหลักสูตรก็เน้นความรู้ความเข้าใจในคัมภีร์ในปรัชญาของขงจื๊อเป็นแกนกลางเลย
อ๋อ เท่ากับว่าคนที่จะมาบริหารบ้านเมืองต้องเข้าใจแนวคิดนี้ก่อน
ถูกต้องค่ะ ต้องผ่านการซึมซับแนวคิดพวกนี้นะก่อน แล้วนอกจากอิทธิพลในจีนเองแล้วเนี่ย แนวคิดขงจื๊อก็ยังแพร่หลายไปมีอิทธิพลสูงมากในประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะคะ อย่างเกาหลี ญี่ปุ่น เวียดนาม
ครับครับ เคยได้ยินเหมือนกัน
ค่ะ ซึ่งแต่ละประเทศก็นำหลักการพวกนี้ไปปรับใช้ผสมผสานเข้ากับวัฒนธรรมของตัวเองไปค่ะ
มาถึงคำถามสำคัญที่เราตั้งไว้ตอนแรกเลยครับ อะไรคือเหตุผลที่ทำให้คำสอนที่เก่าแก่ขนาดนี้ 2,500 กว่าปีเนี่ย ยังมีชีวิตอยู่ ยังเชื่อมโยงกับโลกยุคนี้ได้
ค่ะ คำถามนี้น่าสนใจมาก
จากข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ยพอจะสรุปได้หลายอย่างนะครับ อย่างแรกเลยน่าจะเป็นเรื่องความเป็นสากล universality
อืความเป็นสากล
ครับ คือคำสอนส่วนใหญ่ของท่านเนี่ย มันไม่ได้ผูกติดกับความเชื่อทางศาสนาที่ซับซ้อน หรือเฉพาะเจาะจงเกินไป แต่จะเน้นไปที่คุณค่าพื้นฐานในการใช้ชีวิตที่สังคมส่วนใหญ่ก็ยอมรับกัน เช่น ความกตัญญู การเคารพผู้อาวุโส การรักษาคำพูด การควบคุมตัวเอง
ค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องพื้นฐานที่เข้าใจง่าย
ใช่ครับ เข้าใจง่าย เอาไปปฏิบัติได้ในชีวิตประจำวัน
ค่ะ แล้วมีอะไรอีกคะ
อีกอย่างที่สำคัญไม่แพ้กันก็น่าจะเป็นเรื่องความสามารถในการปรับใช้ adaptability ครับ
อ๋อ การปรับใช้
คือถึงแม้ว่าบริบทสังคมมันจะเปลี่ยนไปเยอะมาก แต่หลักการบางอย่างมันยังสะท้อนคุณค่าที่ทันสมัยได้อยู่ อย่างแนวคิดเรื่องจูวินจือ ที่เน้นการฝึกฝนตัวเองให้มีคุณธรรม มีความรับผิดชอบ รู้กาลเทศะ มุ่งมั่นเรียนรู้พัฒนาตัวเองเนี่ย
ค่ะ
มันก็เอามาเทียบเคียงหรือประยุกต์ใช้กับแนวคิดเรื่องความเป็นมืออาชีพ professionalism ในโลกการทำงานสมัยนี้ได้ หรือเรื่องภาวะผู้นำที่เน้นคุณธรรมในองค์กรยุคปัจจุบัน
จริงค่ะ ไม่ใช่แค่เก่งอย่างเดียว แต่ต้องมีคุณธรรมด้วย
ใช่ครับ มันรวมถึงทัศนคติจริยธรรมด้วย ไม่ใช่แค่ความสามารถ
แล้วมีอีกไหมคะ นอกจากเป็นสากลการปรับใช้
อีกอย่างที่ดูเหมือนจะง่ายๆ แต่ผมว่าทรงพลังมาก คือการเน้นภาคปฏิบัติ practicality
อ๋อ เน้นการลงมือทำ
ครับ แนวคิดขงจื๊อไม่ได้ลอยๆอยู่แค่ในโลกของความคิด หรือการถกเถียงทางปัญญาอย่างเดียว แต่ให้ความสำคัญมากกับคำถามว่าเราจะทำอย่างไร
ทำยังไงให้ชีวิตดีขึ้น
ใช่ครับ ทำยังไงให้ชีวิตเราดีขึ้น มีคุณธรรมมากขึ้น ปฏิบัติต่อคนอื่นได้เหมาะสม ในสถานการณ์จริง ๆ มันเป็นปรัชญาที่เน้นการกระทำการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นได้จริงในชีวิตประจำวันเลย
ในข้อมูลมีอ้างอิงถึงตัวอย่างในยุคปัจจุบันด้วยนะคะ อย่างเช่น วัฒนธรรมองค์กรของบริษัทใหญ่ ๆ เช่น หัวเว่ย หรืออาลีบาบาในจีน หรือแม้แต่โตโยต้าในญี่ปุ่นเอง
ครับครับ มีพูดถึงเหมือนกัน
ค่ะ เขาก็มีการให้ความสำคัญกับหลักการบางอย่าง ที่มันสอดคล้องกับแนวคิดขงจื๊อนะคะ เช่น การสร้างความผูกพัน ความภักดีต่อองค์กร การเคารพผู้อาวุโส หรือการทำงานเป็นทีมเพื่อเป้าหมายเดียวกัน
แม้ว่ารายละเอียดการปรับใช้อาจจะต่างกันไปบ้าง
ใช่ค่ะ อาจจะมีความซับซ้อนต่างกันไป หรืออย่างในสิงคโปร์ที่รัฐบาลเขาเน้นส่งเสริมเรื่องการเรียนรู้ตลอดชีวิต lifelong learning แล้วก็การปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมในโรงเรียน ซึ่งมันก็สะท้อนหลักการพื้นฐานของขงจื๊อ เรื่องการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง แล้วก็การสร้างพลเมืองที่ดีนั่นเองค่ะ
ทันใด
อืม ไม่ใช่แบบปฏิวัติทันที
ครับ แต่การเริ่มต้นที่จุดเล็กๆ คือการเปลี่ยนแปลงตนเอง การขัดเกลาข้างใน แล้วค่อยๆ แผ่ออกไปสู่ความสัมพันธ์ สู่สังคมรอบข้าง
ค่ะ เริ่มที่ตัวเองก่อน
แล้วก็ดูเหมือนว่าในยุคสมัยที่มันผันผวนซับซ้อนแบบนี้ ผู้คนอาจจะกำลังโหยหาต้นแบบของผู้นำหรือแม้แต่เพื่อนร่วมงานที่เป็นสุภาพชน เป็นคนมีคุณธรรมมากกว่าแค่คนที่มีอำนาจหรือเก่งอย่างเดียวก็ได้นะครับ
น่าจะจริงนะคะ ต้องการคนที่ไว้ใจได้ มีหลักการ
โดยสรุปแล้วนะครับ การคุยของเราวันนี้ก็ได้พาไปดูเส้นทางชีวิตที่น่าทึ่งของขงจือ จากครูที่ไม่ยอมแพ้ สู่ปราชญ์ผู้ชี้นำทางความคิด
ค่ะ
เราได้ทำความเข้าใจแนวคิดที่เป็นหัวใจสำคัญ ทั้งความเชื่อในศักยภาพความดีงามของมนุษย์ ความสำคัญมากๆของคุณธรรมเหริน คือความเมตตา และอี้คือความถูกต้อง
ค่ะ เหรินกับอี้
ครับ แล้วก็เป้าหมายของการพัฒนาตนเองสู่ความเป็นจุนจือ หรือผู้มีคุณธรรมสูงส่ง และพลังของการศึกษา การฝึกฝนตนเองที่ไม่หยุดนิ่ง รวมถึงมุมมองเรื่องตัวตนที่ผูกพันกับความสัมพันธ์ด้วย
ค่ะ ก็นับว่าเป็นเรื่องที่น่าพิจารณามาก ๆ เลยนะคะว่า แนวคิดที่ตกผลึกมากว่า 2,500 ปีเนี่ย ยังสามารถให้บทเรียนให้มุมมองที่เกี่ยวข้องกับชีวิตในศตวรรษที่ 21 ของเราได้ขนาดนี้
ครับ น่าทึ่งจริงๆ
มันแสดงให้เห็นถึงความเป็นสากล ความลุ่มลึก แล้วก็คุณค่าที่แท้จริงที่มันไม่เก่าไปตามกาลเวลาเลยของปรัชญานี้ มันท้าทายให้เรามองลึกลงไปกว่าแค่เปลือกนอกของความสำเร็จ หรือความก้าวหน้าทางวัตถุนะคะ
ครับผม และสำหรับข้อคิดทิ้งท้ายในวันนี้ ผมก็อยากจะชวนให้ลองคิดตามกันดูนะครับว่า ท่ามกลางโลกที่มันหมุนเร็วเหลือเกินเต็มไปด้วยข้อมูล สิ่งเร้า ความกดดันจากภายนอกเนี่ย
ค่ะ
การกลับมาให้ความสำคัญกับรากฐานข้างในตัวเรา คือการบ่มเพาะคุณธรรม ความสงบ ความเข้าใจตัวเอง ควบคู่ไปกับการมองออกไปข้างนอก เพื่อเอาสิ่งที่เรามีไปช่วยเหลือเกื้อกูลสังคมรอบข้าง ตามแนวทางที่ขงจือได้วางไว้นี่แหละครับ
อืม การสร้างสมดุลภายในและภายนอก
ครับ อาจจะเป็นหนทางหนึ่งในการสร้างสมดุล ค้นหาความหมาย แล้วก็นำทางชีวิตของเราในยุคนี้ ให้มันมั่นคง แล้วก็มีความสุขมากขึ้น ก็เป็นได้นะครับ
เป็นข้อคิดที่ดีมากเลยค่ะ ขอฝากปิดท้ายด้วยคำคมอมตะอีกบทหนึ่งของขงจื้อนะคะ ที่เหมือนเป็นเครื่องเตือนใจแล้วก็ให้กำลังใจได้ดีมากๆเลย
ครับ เชิญเลยครับ
ท่านเคยกล่าวไว้ว่า ไม่สำคัญว่าท่านจะก้าวไปได้ช้าเพียงใด ตราบใดที่ท่านไม่หยุดเดิน
โอ้โห คมมากครับ
ค่ะคำพูดนี้เรียบง่ายแต่ลึกซึ้งมากนะคะ มันกระตุ้นให้เรามุ่งมั่นพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ ไม่ต้องท้อกับอุปสรรค แค่ก้าวต่อไปบนเส้นทางของการเรียนรู้ การทำความดีไม่ว่าสถานการณ์รอบตัวจะเป็นยังไงก็ตามค่ะ
เยี่ยมเลยครับ ขอบคุณมากครับสำหรับข้อคิดดีๆวันนี้
ยินดีค่ะ